สังเกตเกศาของหลวงปู่นะครับก็จะงอกออกมาเหมือนตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับผม ตอนที่เราจะถ่ายทำนี้เราก็ไปขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสมานะฮะพวกเราครับผมไปเดี๋ยวผมนำทีมไปแล้วกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับผมทีมงานตีกอล์ฟตกปลาครับ วันนี้ เราจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุรินทร์กันครับผมเพื่อน จะพาไปไหว้หลวงพ่ออ่าเป็นหลวงปู่หงแล้วกันนะฮะเป็น หลวงพ่อที่ เคารพแล้วก็บูชาแล้วก็นับถือมากๆเลยครับผมหลวงปู่หงนี่ก็ได้ มรณภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็ร่างร่างกายสังขารนะก็ไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วก็จะมีเกศาฮะเกศาที่เป็นเป็นผมมาง่ายๆแล้วกัน ผมของท่านนะฮะขนาดเสียขนาดเสียมรณะไปแล้วนะครับก็ยัง งอกอยู่เดี๋ยวเราพาไปดูครับผม เนื่องจากวันนี้เราก็เป็น วันคล้ายวันเกิดนะครับก็ไปทำบุญกันหน่อยครับผมแล้วก็มีทีมงานข้างหลังครับผมนู่น
จำกันได้ดีครับสวัสดีครับ วันนี้ตอนเช้า แดด สบายๆครับวันนี้ แดดไม่แรงเขาเรียกว่าแดด กำลังดี มันตื่นเช้ามาแล้วอากาศมันก็สดชื่นอย่างเงี้ยครับ
วันนี้พาไปเที่ยวไกลหน่อยนะพี่
ครับผม พักผ่อนรีแลกซ์ครับวันนี้
ผม อี พี นี้เราไปทำบุญกันครับเดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม นี่อะไรครับ
ผัด
พวกกบ
ใช่ อยากชิมเลยแล้วกันนะ สอง ไปเลย ไป
เราแวะทานข้าวแป๊บหนึ่งเนาะ
อร่อยครับ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงที่ จังหวัด จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทแล้วครับผมเนี่ยฮะแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงปู่หงนะครับ ในเนื่องจากวันนี้ก็คล้ายวันเกิดพี่ชายนะครับผม เดี๋ยวก็มีน้ำมาถวายแล้วก็ทีมงานเหมือนเดิมครับผม ไปเดี๋ยวเราไปถวายน้ำให้หลวงพ่อกันครับผมไป
หลวงตารออยู่
นะฮะเดี๋ยวเราไปถวายน้ำหลวงพ่อกันครับผม
แตะน้ำมันแตะน้ำมือมันนะนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทารานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
หากัง
อังหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ถวาย
ยุติถวาย
แด่หลวงปู่หงส์
แด่หลวงปู่หงส์
พรหมปัญโย
พรหมปัญโย
และญาติของข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
อาจารย์
เจ้ากรรมนายเวรทั้ง
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุ
วางวาง อานิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข เอาต่อไปกรวดน้ำ หยิบเอาเลย เรียกชื่อเจ้ากรรมนายเวร
ไม่เป็นไร
ที่ล่วงลับไปแล้วชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินัง เทวานังอุปกปติทิทังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาจันตุสัพพะโร โควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีภายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต เอากราบลาสามครั้งเลย เอาเสร็จแล้วน้ำที่ใส่ขันไง
ครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเราพา วนใต้สรีระของหลวงปู่หงส์กันสามรอบครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเราครับผม ไปเดี๋ยว ผมนำทีมเลยแล้วกันครับผม ด้วยนะครับ นะ สังเกต พระเกศาของหลวงปู่นะครับ ก็จะงอกออกมาเหมือน ตอนที่ท่านยังมี ชีวิตอยู่นะครับผม ก่อนที่เราจะถ่ายทำนี้เราก็ได้ขออนุญาตท่านเจ้าวาดมาแล้วนะฮะ ครับ นะฮะ ให้เพื่อนๆดูนะครับสังเกตพระเกศาของหลวงปู่นะครับก็ยัง งอกออกมาเหมือน เหมือนคนปกติครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ดู ติดตาม พี่ชายเอกถ้าอยากจะมาสักการะบูชาหลวงปู่ก็ แต่แวะทางมาทางอีสานใต้ก็ขอแนะนำเชิญลงมาดูครับผม มากราบไหว้สักการะ เพื่อเป็นสิริมงคลแด่ ชีวิตพวกเราครับจะได้ทำมาค้าขาย ทำมาค้าขายร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆาราธนานังพุทธังปราสิทธิเมธัมมังปราสิทธิเมสังฆังปราสิทธิเม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธามะอุณโมพุทธยานามาปาทาจาปะกาสะปะจะคะนะมิติสมติชามิ สัมติจเมนะสังสิโมพระมาจมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวา อาภิลาภาภวันตุเตมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเตมิเตอโปติพุทธามะอุณโมพุทธยะ วิรัทโยวรโคนายังวรอิสาวราธาสีวราธาสาวรอิทโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสุโหสมติชามิ เพ่งเพ่งพาพาเรนกานีวานกานีวิงนาจวานาวิมาเวนามาอุสภาตุภา สัพพยาสัพพโรคาเวนาสันตุสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสตตาสุติภวันตุเต พุทธเมตตานาชาลิติธรรมเมตตานาชาลิติสังฆเมตตานาชาลิติสีวลีเมตตานาชาลิติพุทธสามินาชาลิติ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทาเย็นดียเอ็นโดสัพพสัตโรวินาสันตุ อิติปิโสภควะหนาวาจา เดี๋ยวด้วยนะโมพุทธิยะพุทธังเคลวคลาธรรมังเคลวคลาสังเคลวคลาพุทธังคาเคลวธรรมังคลาเคลวสังฆเคลวพุทธยะบางแล้วอิติปิโสภคานนะโมพุทธิยะนะมาสายโมบางขวา พุทธบรรณธรรมลังยะโมโหบารตัวบังรรดนะโมพุทธิยะสติกิจังสติกัมมาสิลโภเชโยนิจังขอให้สำเร็จในภารกิจทั้งปวง <coughs> ขอให้สำเร็จในการงานน้อยใหญ่ขอให้สำเร็จในลาภผลตลอดไปเถิดสาธุมาคำครับ จะจัดเลย ไว้ ราคาราคาจะทางช่องไม่รู้อ่ะช่องยูทูบอ่ะ
ครับครับ
อืม